สวัสดีครับ ผมสเปนซ่านะครับคอรัมนิดหนังสือพิมพ์สปอร์ตพู รัสตาซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกัน วัน อาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับเมื่อวานนี้ครับทัศนะสองคู่นะครับก็อยู่ในแดนบวกหนึ่งคู่ลบหนึ่งคู่นะครับวันนี้ครับฟุตบอลยังคงน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับผมจะโฟกัสไปที่สองคู่นะครับในศึกฟุตบอลทิปเปเรเกนนอร์เวย์กับฟุตบอลรีกาสองเยอรมันอย่างละหนึ่งคู่นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับ ไลน์ แอท ไทเกอร์ เก้าเก้าเก้า นะครับ ไลน์ แอท ที ไอ จี อี อาร์ เก้าเก้าเก้า นะครับทางเลือกที่มั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการรับรองว่าไม่มีผิดหวังนะครับฝากไว้ที่ ไลน์ แอท ไทเกอร์ เก้าเก้าเก้า เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับคู่แรกไปกันที่ฟุตบอลทิปเปเรเกนนอร์เวย์นะครับเป็นการเจอกันระหว่างออส บี เค เปิดบ้านพบกับริวสตอมอันดับของทางเจ้าบ้านอาจจะเป็นรองอยู่นะครับแต่ผลงานช่วงหลังพวกเขาทำได้ดีมากขึ้นครับสี่เกมหลังสุดไร้พ่ายชนะสองเสมอสองนะครับเกมรุกเกมรับมีความลงตัวมากขึ้นวันนี้ครับได้เล่นในบ้านต่อหน้ากองเชียร์สภาพทีมสมบูรณ์พอครับรับมือกับทางริวสตอมนะครับซึ่งเห็นชัดนะครับว่าพวกเขาเนี่ยเริ่มแผ่วลงนะครับเกมรุกเริ่มถูกจับทางได้นะครับแท็กติก สามสี่สาม เนี่ยเกมรุกขาดความหลากหลายนะครับแล้วก็นอกบ้านเนี่ยพวกเขาไม่สามารถยืนระยะได้กำแพงคู่นี้ครับเปิดมาให้ที่ริวสตอมนะครับบุกมาเป็นต่อที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับผมมองว่าชั่วโมงนี้เป็นบอลสูสีเป็นบอลสามหน้าแนะเชียร์สองหน้าของทางเจ้าถิ่นออส บี เค นะครับมองว่าวันนี้พวกเขาจะมีหนึ่งหรือว่าสามแต้มในบ้านได้เชียร์บอลลองเชียร์ทางออส บี เค นะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลรีกาสองเยอรมันนะครับเป็นการเจอกันระหว่างพาเดบอลเปิดบ้านพบกับคานสรูคู่นี้เกตบอลชื่อชั้นและสถิติเก่ายามเจอกันพอฟัดพอเหวี่ยงสูสีกันเป็นอย่างยิ่งนะครับอย่างไรก็ตามครับวันนี้ทางพาเดบอลได้ประเดิมเล่นนัดแรกในบ้านนะครับผลงานปีซีซั่นยอดเยี่ยมนะครับพวกเขาเป็นทีมที่เกมลุกในบ้านดุดันเป็นอย่างยิ่งวันนี้ครับรับมือกับทางคานสรูซึ่งเกตบอลชื่อชั้นอาจจะไม่เป็นรองนะครับแต่คานรูเนี่ยผลงานตั้งแต่ปีซีซั่นค่อนข้างแย่นะครับและสภาพทีมเกมนี้เท่าที่เช็คมาขาดแกนหลักไปถึง เจ็ดแปด คนเลยครับเนื่องจากปัญหาบาดเจ็บและติดโทษแบนตรงนี้ครับดูแล้วไม่สามารถยืนระยะได้มาเยือนทางพาเดบอลครับซึ่งเป็นบอลที่กล้าได้กล้าเสียนะครับแล้วก็เกมลุกเนี่ยดุอย่างที่เรียนไปกำแพงครับเปิดมาให้ที่เจ้าบ้านนะครับเป็นต่อ ศูนย์จุดห้า แม้จะมองว่าแพ้นะครับแต่แนะให้ต่อครับเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเจ้าบ้านกับพาเดบอลมีโอกาสประเดิมสามแต้มด้วยการเบียดเอาชนะได้เชียร์บอลต่อเชียร์ทางพาเดบอลนะครับในคู่นี้วันนี้ครับสองคู่ในคลิปนี้ฟุตบอลคืนวันอาทิตย์นะครับเชียร์เจ้าถิ่นเชียร์ออส บี เค และเชียร์พาเดอร์บอลนะครับขอให้ทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆหัวรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ